เอาละทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SorryForYou เช่นเดิม ตอนนี้เราอยู่กับเกม Pokémon UNITE เนาะวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวโปเกมอนตัวใหม่กันอีกตัวหนึ่ง ซึ่งตัวนี้จะเป็นสายสมดุล ซึ่งเราขอเลือกเป็นลิซาดอน โอเค วันนี้เรามาเล่นลิซาดอนกันนะ ยังไงก็ขอให้คนที่เข้ามารับชมเนี่ยรบกวนกดติดตามกดใจนะ ได้ทุก ทาง ทุกช่องทางเลยนะ กดติดตามไว้นะ แล้วก็อย่าลืมนะ หลังประมาณ 4 ทุ่มกว่าๆจนถึงตี 2เนี่ยจะมีการ live stream นะครับผ่านช่องบ้านดำเนาะ ยังไงก็มาดูกันได้นะ มาพูดคุยกันได้ เราจะเล่นหลายๆเกมเลยแต่ละวันเราอาจจะเล่นไม่ซ้ำกันเลยนะ ปรับเปลี่ยนกันไปยังไงแต่เราไปดูเกมนี้กันก่อนไปกันเลย โอเค เริ่ม โอเค ไปกัน ใช่ซึ่งเราก็จะปล่อยไฟเนาะเราก็เผาเผาเผาไปเผา เผาไปเรื่อยๆเผาไป เราจะไม่ห้าวตราบใดที่เรายังไม่เวล 4ถึง4แล้วเราก็อาจจะไม่ห้าว โอ้ย อีหลายมากอีดอกไม้ ไปดิไปเลยไปไปดิไปไปดิไปชิวชิว อะไรน้องหลามอย่านะไปชิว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  ชิว ไปเผามัน ตีตีตีโอ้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 เพื่อนกลับมากลับมากลับมาโอ้ โน อีนกมาทำไมไปไปไป โอ้ย เดี๋ยวพวกแกก็แวะมากันซะเหลือเกินเนี่ยฉันไม่ได้ฟาร์มเลยวิวฉันก็ไม่ขึ้นเนี่ยฮะ ไปไปเดี๋ยวนี้ไป ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน ตัวนี้เรายังห้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รอไปก่อน ดูเห็นไหมเนี่ยฝั่งนู้นเวลนำเก่าแล้วมันวิวัฒนาการไปแล้วโอ้ ใจเย็นๆใจเย็นๆฟาร์มก่อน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 นั่นนั่นโอ้ยหนอ เนี่ยวิธีการต่อสู้คือพยายามเดินเข้าเดินออกบ้านเรานะแล้วเราจะได้โล่ เราจะถึกขึ้น โอเค โอเคได้แล้วนี่ พุ่งเข้าไป เผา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 พุ่ง นั่นคิวสวยไป ไหนใครอีก ไข่น้อยมานี่ชนเผาเผาเผายิงยิงเผาเผาหิวชน ชนไป เผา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 ชน อ้าย อ้ายจะตายแล้วว้า ถอยแว่งเลยอ้าย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ฉันยังรอดอยู่อ้าวเก็บเลือดก่อน โอเคฉันพร้อมไปบวกแล้วฉันกำลังไปนะเพื่อน ใจเย็นๆนะเพื่อนนะนั่นนั่นอีไข่น้อยอีน้องหลาม อีหลามท้องขา แกทำฉันดูแย่ไป อะไรอีก นี่อีกไป ชนนั่ง พุ่งไปชนมันชนไฟเผาชนเผากลับไปท้าเชี่ยวมันมึงยังกลับมาอีกมึงกลับมาอีกเหรอมึงกลับมาอีกชนแม่งเลยเผาเผาโอเคไปไปอ้า นี่ฉันต้องหนีฉันต้องหนีว้าย โอเค เลือดขึ้นพอดีเก็บไปไม่ต้องกลับบ้านไม่ต้องกลับบ้านแล้วไปต่อไปต่อดูเห็นไหมเนี่ยฉันยังไม่ได้เอาแต้มใส่ฝั่งนู้นเลยแต้มฉันเต็มแล้วเนี่ยโอ้ย มึงจะแวะมาอะไรกันเยอะแยะโอ้ยนอ ยังไปนี่นะทั้งคู่เลยออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ออกไป พุ่งเข้าไปพุ่งมันพุ่งพุ่งอะไรอีกอีไข่นี่น่ารำคาญเหลือเกินชนเผาเผาเผาชนเผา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 ไปเผาไปเผาไปชน เผาเผาเยี่ยม นั่น มาแล้วมาฉันกายล่างแล้วมา โอเคโอ้ เรียบร้อย มา ออกมาสิออกมาสิชนชนพุ่งชน ไปไป ชน เผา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 ไปเรื่อยๆเผาชนเผา เผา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 นั่น นิดเดียวช่างมันฉันเก็บแกก็ได้ชนชนชนโอ้โหไม่ทันมา เผาชนเยี่ยม โอ้โหไม่ทะลุ อ้ายหลาม มามามา มาเผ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 า เผาไปเผาเผาเราถอยหลังแล้วก็เผาใส่เอาชนเอาเผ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 าชน เก็บแต้ม ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอีก มามามา กำลังไปชน อันเตะตูม เผาเผาเผายิงแม่งเลยยิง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 อันติของ ลิซาดอนมันก็จะบินเนาะบินสูงแล้วก็พ่นไฟอย่างเดียว นั่นชนชนชน ชน อ้ายจะตายอีกแล้วนี่ โอเคเพื่อนคิวให้เยี่ยมมากเพื่อน support ดีๆมาพร้อมแล้ว มาไข่มา เผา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 ชนมา อีไข่นี่อีกตัวมา มาอะไรเนี่ย อีนินจาไปไปกลับบ้านไปซะ เก็บแต้มเก็บแต้มชนชนน้องไข่กลับบ้านไปหนู โอเค ไป ได้แต้ม22ไข่อีกอีหลาม อีหลามใช่ไหม มา ไปชน skill ตัวนี้มันก็คือว่าเน้น นี่ออกไปเน้นพุ่งชนอย่างเดียวบอกว่าชนอย่างเดียวชนเท่านั้น ก็คือเพื่อนคือว่าถ้าเกิด ไฟแล้วคือต้องตายอย่างเดียว ห้ามรอด เน้นเอาตายเน้นเอาตายมายังไง ไป มาอีกแล้วนั่น เหมือนว่าเจอน้องหลาม อีตองตัวนี้อะไรไอ้ ดี ดีก่อนไอ้ถอย ไม่เป็นไร โอเคเรากระโดดนี่กระโดดกลับไปนั่นบวกกันอยู่ฉันมาแล้วมาแล้วนั่นอะไรเห็นแล้วแบบอันเตะมาสามตัวก็ไม่กลัวมาอีกข้างหลังอะไรอะไรอะไรอีกข้างหลังอะไรอีกข้างหลัง อะไรอะไร โอ้ยหนอมา รำคาญลำไยเหลือเกิน อีสองตัวหน้าอะไรอีกนั่น ออกไปออกไปไม่ออกใช่ไหมไปเดี๋ยวฉันส่งกลับบ้านให้แล้วนึงนะไกลแล้วไกลแล้วไปกลับบ้านไปซะกลับบ้านไป นี่ตัวนี่ตัว ถึกนะใช่ไหม มาเจอกันหน่อยนะ ชนแม่งเลยชนอย่างเดียวอ้าวนกหาเรื่องแล้วมาไม่โดนมาตายแทนใช่ไหมได้ส่งกลับบ้านให้ไปเลยนะไป อย่า หาเรื่องอย่าไปช่วยเพื่อนก่อน โอเค มา เอ๊ะเหมือนมีคนมาอีไข่น้อยมึงพลาดละไปนั่นแหละ กลับบ้านไปเนาะ โอ้ตรงนี้น่าจะแตกเราไปตรงอันล่างดีกว่า ยังไง หนู นั่นโอ้ยเนาะ ได้งั้นกลับ บ้านมึงก็อยู่แค่นี้ไปเดินเข้าไป ถ้าไม่เดินเดี๋ยวส่งกลับให้นะ มายังไง โอ้ยดูทรงแล้วอาจจะต้องกลับบ้านหรือเปล่า ไปกันก่อน แต่ดูสกอร์ก็น่าจะชนะอยู่มั้ง ไหนมึงบวกกันตรงไหน มึงไงเหรอมา อันเตะมากูส่งกลับบ้านให้ ลำไยกันเหลือเกินมันอยู่ทำไมเนี่ยไปกลับบ้านไปกลับบ้าน กลับบ้านไปกลับบ้าน แค่นั้นแหละ
2, 1.
เรียบร้อยเย้ และคนที่ได้ MVP ก็คือ เหมือนเดิม บวกอะไรขนาดนั้นวะกู โอเค วันนี้เราก็จบแล้วเนาะยังไงก็ขอบคุณมากที่รับชมจนจบนะยังไงอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปด้วยไงวันนี้ก็ขอไปก่อนนะบ๊ายบาย